อ่าสวัสดีครับ วันนี้เราอัพคลิปต่อเลยเป็นคลิปที่
หก
6 นะแสบคอไปหมดแล้ว นี่เลยชุดนี้เลยครับของแวนการ์ดวี TD 0 4เป็น
ทีดี
Shadow Paladin นี่เราจะมาดูสัญลักษณ์นะครับ อ่านเผื่อน้องๆเคาะมาถามเรื่อยเลย นี่ V G T คือแวนการ์ดไทย ขีดแล้วก็ V นี่คือภาคนะครับ
อืม
แล้วก็ TD ก็คือ Trial Deck ก็คือเหมือน starter แบบพร้อมเล่นนะครับ 04 คือลำดับที่ 4 ถ้าตรงนี้เป็น booster เป็น BT นะครับ เป็น V BT boost มันก็แปลว่าเสริมนะ booster ก็เป็นตัวเสริมนะผู้เสริม
เสริม
นี่ครับ search แบบนี้เลยนะครับ ในร้านพี่จะเอาชุดไหนก็ search ในร้านพี่ก็จะขึ้นมานะครับ อ่า เรามาดูอ๋อนี่กล่องเดียวเล่นได้เลยนะครับ แต่ถ้าสองกล่องมันจะ full
อืม
เราจะมาดูก่อนว่าหลังกล่องมันให้อะไรบ้าง
เฮ้ยดูในกล่องครับว่ามีอะไรมั่ง
เอาหลังกล่อง
อืมข้างในก็ชาโดว์ห้าสิบใบ
อ่า ชาโดห้าสิบใบ
อืม
นี่นะครับแคนแคนชาโดห้าสิบใบเพราะพร้อมเล่น นี่เลยครับ เขาจะให้
หลังกล่อง
นี่
กิฟมาสี่ใบ
เป็นกิฟ
ใช่
ธรรมดา
อ่า
รูป
สามใบ
เขาเรียกอะไรกิฟเปรยๆขาวๆสามใบ
อ่า กิฟ
กิปเปอร์
แล้วก็
รูปธรรมดา
กิปโป
แล้วก็คลิปทุยไม่โป๊แล้วก็เป็นตัว
กิบาดา
บัตเตอร์ดาร์ก
monster
โอ้
อ่า
บัตเตอร์ดาร์ก
โหมอนเตอร์
คือตามมันจะเป็นตัวมอนหนึ่งใบ
อ่าทุกกล่องก็จะมีอย่างนี้อยู่แล้ว
อ่าแบบนี้เลยแต่จะมีสุ่มอีกใบหนึ่งนี่
ให้มาอย่างนี้เลย
พี่ไปขโมยพี่บอลมา
สุ่มชุดนี้มี
พี่พี่ขโมยมาโซคือปกติเนี่ย ชาวบ้านเขาได้ใบนี้กันเนี่ยนี่เป็นไง ดูคลิปนี่คลิปสวยไหม
อ่า สวยอยู่นะสีดำ
แต่ว่าพูดถึงว่าว่า
เหมาะกับชาโด
มันเป็นฟอยล์พอดูอย่างนี้มันลุ้งนะ แต่ว่าดูจริง ๆ แล้วมันเหมือนกับมันเคลือบไม่ไม่
อืม
เคลือบ
มันน่าจะทำได้ดีกว่านี้
มันน่าเคลือบอีกสักชั้นหนึ่งอะไรประมาณนี้พี่ก็ไม่รู้ว่าเคลือบเป็นชั้นเปล่าแต่ว่า
สวยแบบมี
รู้สึกมันจะหยาบนิดหน่อยดูในนี้อาจจะสวยนะแต่พอดูจริง
สุ่มสุ่มประมาณ สุ่มสามแบบนะ
ๆ แล้วเนี่ยมันมันหยาบนิดๆธรรมดามาก
ก็ดูธรรมดา ดูเหมือนไม่ฟอยเลย
แต่ว่าพี่บอลได้ใบนี้ครับไม่
บาดาดา
ตัวที่ใครใครก็อยากได้
บาร์เตอร์ดาร์นะครับ เดี๋ยวพี่ขยับฟอยล์ให้ดูนี่ อันนี้ฟอยล์สวย
อ่า
เดี๋ยวก็จะแลกกับพี่บอลนะครับ พี่บอลโอเคแล้ว โอเคป่ะบอล
หันเลย หันหัน
อ่าไม่มันไม่เว้ยมัน
อ่าคนเล่นชาโดครับก็คือ
อ่าต่อไปเรามาเริ่มที่เกรดสามกันเลยฟังกี้
ไม่ได้แล้วไม่ได้ไม่ได้แล้วไป
ไม้ฟอยไว้เด็กอ่ะ
มา
อ่า
อ่า
อ่านความสามารถให้
เฮ้ยแล้วผมจะอ่านไง
ให้มาสองใบอ่าหลบให้ฟังกี้หน่อย
อ่า นี่มันอันเฟดเออร์ลี่หรือเปล่า
เป็น The Dark Dictator โอเค The Dark Dictator เอ้ย Dictator เออ
ดิกเตเตอร์
skill ช่อง
กอกากอยกี
vanguard นะ ใน turn คุณการนี้ได้บวกสองพันตาม rear guard เรา แล้วก็อีก skill นะครับ อยู่ช่อง vanguard เหมือนกัน turn ละครั้งนะครับ สามารถ counter blast หนึ่ง call กันในมือที่เป็นเกรดสองหรือต่ำกว่าจากมือได้ แล้วการนั้นได้บวกห้าพันแล้วก็คู่แข่งเลือก retire rear guard ตัวเองหนึ่งใบ
เป็นภาษาเล่นสิ
อะ counter blast หนึ่ง call เกรดสองหรือต่ำกว่าจากมือหนึ่งใบ แล้วคู่แข่งเลือก
อ่า
retire หนึ่งแล้วตัวนั้นบวกห้าพัน
ให้คู่แข่งเลือก retire นะเราเราไม่ได้จิ้มเองนะ
ครับ อืม
โอเคสอง
อ่า
deck นี้ก็ดีก็คือ
ใบเก่ง เก่งไหม
เน้นเพิ่มพัด
ไงก็ต้องใส่เพราะว่า
มีแค่นี้
มันไม่มีอะไรแล้ว
มีแค่นี้ ซื้อสองกล่องมา
deck
ให้มาสองใบด้วยต้องซื้อสองกล่อง
deck นี้คือพลังแรงด้วย แล้วก็ได้ระเบิด rear คู่แข่งด้วย
นี่ ต่อไป
โอ้โห อันนี้ skill เกิดในช่อง
อ่า
rear guard นะครับ ถ้าเมื่อการที่โจมตี vanguard ถ้าจำนวน rear guard เรามากกว่า มันจะบวกห้าพัน
อืม ก็บังคับใส่อะครับ เพราะว่ามีอยู่แค่นี้นะ
อืมเกิดมาเพื่อเป็น
เกรดสามมีแค่นี้
จะส่วนจะกี่ใบก็ไปปรับแต่งกันเองนะครับ
เลียเลย
อืม
ซื้อสองกล่องกำลังดี
มี skill ที่ช่อง van ก็อยู่ที่ช่องเรียนเถอะ
เอ๊ะ ทำไม
เขาให้บัตเตอร์มาสามใบถูกแล้ว
อ๋อ พี่งงเลยพี่ลืมไปเนี่ยว่ามีสอง art
อ่า
อ่านี่
ตัวเดียวกันนะเรามาตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันมีมีสอง art art หนึ่งเป็นฟอยล์
อันนี้จะเป็นฟอยล์หน้ากล่อง
อ๋ออืม
เอาตัวไม่ฟอยล์มาอ่านดีกว่า
นี่แต่อันเนี้ยโคตรอันนี้อันนี้โคตรสวยโคตร
อันนี้เป็นตัวหน้ากล่องนะครับตัวฟอยล์อะเดี๋ยวเราดูฟอยล์หน้ากล่องดีกว่าหน่อยดีกว่า
โคตรมิด
อ่า นี่เหมือนตัวหลังกล่องเลยนะ แต่ไม่มี
นี่นี่ตัวหน้ากล่อง
แกเอาคำออก
อันนี้ตัวหลังกล่องนี่ไม่มีกรอบนะคร
เอาเอากรอบออก เป็น full art
ั บนี่ในเน็ตขายไปเท่าไหร่ใครเห็นบ้าง
สี่ใบสองร้อย
อ่าแปดสิบกับหนึ่งร้อยบาทโดยประมาณ
แปดสิบถึงหนึ่งร้อยตัวเนี้ยแล้วไอ้ดำเนี่ยห้าสิบนะ
อ่าห้าสิบกับแปดสิบ
อันนี้คือราคาที่ขายนะ ไปต่อรองพี่ไม่รู้นะครับ เพราะพี่ไม่ได้แกะขายนะครับอะ
อ้าวเหรอ <laughs> skill อยู่ช่อง
อันนี้ให้ดูฟอยล์เฉยเดี๋ยวเราเอาตัวธรรมดาให้ดู
อ่า
ให้ไปไหนวะ
อ่ะแล้วเราจะไปซื้อที่ไหนเนี่ย
อ่านี่นี่อ่าอ่านตัวธรรมดาดีกว่า
skill เมื่อลง van อื้อหือเมื่อลง van ลง rear นะครับ สามารถ counter blast หนึ่งเพื่อคู่แข่งเลือก retire rear guard ตัวเองหนึ่งใบ อีก skill นะครับ
แค่นั้น
อยู่ที่ช่อง vanguard เราสามารถทิ้งมือหนึ่งเพื่อให้การนี้บวกหนึ่งได้ได้ ถ้าคู่แข่งไม่มี rear guard
ไม่มีเลยเหรอ
เออไม่มีเลยเราก็สามารถทิ้งมือหนึ่งเพื่อบวกได้ได้
อืม ทิ้งมือบวกหนึ่ง
ใช้ main phase เนาะ
เมนเฟรดครับ
อืมอืม
เพราะว่าเป็น active
แต่ว่า ก็ยากนะที่ แต่ก็ไม่แน่นะตอนตอน
แต่ต้นเกมต้นเกมเขาไม่ลงกันอยู่แล้ว
เออต้นเกมอาจอาจจะไม่ลงอะ
อาจจะ
นี่ ให้มาสามแบบนะครับ
เว้นเว้นรีบจริง
แต่ใครรู้ว่าเขาก็ลงเผื่อไว้อยู่แล้ว
เออ
พอลงเผื่อปุ๊บไอ้นี่เราไม่ขึ้นไอ้นี่เราไม่ขึ้นเว้ย
ถ้ารู้ว่าเจอชาโดว์อะ ถ้ารู้ว่าเจอชาโดว์วางวางไว้ก่อน
อะ
อันนี้อยู่ช่อง rear guard นะครับ turn ละครั้งนะเมื่อ rear guard เข้าสู่สนามตัวนี้บวกห้าพัน
มีอากาศใบอื่นด้วยหรือเปล่า
อืม rear guard ใบอื่นไง
ต้องเป็นใบอื่นนะ
อ่าใบอื่นนะไม่ใช่ตัวมันนะ
ตัวมันเองไม่นับ
อืม
บวกกี่ใบ
บวกบวกห้าพัน
บอกได้แค่ใบเดียวเพราะเป็น
เราเลือกหนึ่งใบนะครับก็
skill แต่ละครั้ง
อืม
คือจิ้มของที่จอมมามันบอกอะ
ตัวมันเองตัวมันเอง
ตัวมันเอง
ตัวมันเองบวกห้าพัน
เอาตัวมันเองบวกห้าพัน
ใช่ เห็นเพื่อนเข้ามาเธอละครั้งบวกห้าพัน
ต่อไปสุดแกง
ครั้ง ลงมาสามตัวก็บวกทีเดียวนะ
อ่า ไม่บวกครับเพราะมันเธอละครั้ง
ไม่บวกครับ
ก็ลงมาสามตัวก็บวกทีเดียวใช่ไหมล่ะเออ
อ๋อใช่ใช่ใช่
อ่า
บวกบวกห้าพันครั้งเดียวเลย
โอเค ให้มาสี่ใบ
อ่างง
มันถามไม่ตรงคำตอบกันนะครับ ต่อไป
บัตเตอร์แอคโคตรเก่งโคตรโอ้โหโคตรเก่งเลยโอ้โห
เกรดสองโอ้ยโหย skill เยอะมากเลยอะ ผ่าน
เออไปละ
ไม่มี skill
เฮ้ย มีคิวเขาหนึ่งหมื่น
บัตเตอร์แอค
อ่านะพี่ตะโกน
คิวเขามีหนึ่งหมื่นธรรมดาเกรดเอ้ย
ทำทำอะไรมากไม่ได้เพราะ
เกรดสองเขาจะมีห้าพัน
TD มีอยู่แค่นี้ครับ
บอกเลยตอนนี้ต้องใส่เยอะมากเลยครับ เพราะตอนนี้มีแค่ TD
ก็ก็ต้องใส่ไปเลยแหละ
ใส่แค่สาม
เออผมใส่สี่เลย
เฮ้ยแล้วแต่ชอบบางคนใส่สองนะครับ
เออ เออ
แล้วจะตัวอะไรเพิ่มมาลง
ใส่สองไม่ได้
อันนี้เมื่อ boost hit สามารถ counter blast เพื่อจิ้ม unit สองตัวบวกห้าพัน
อืม
ทำไมใส่สองไม่ได้เดี๋ยวเด็กมันไม่พอ
อืมครับ
เดี๋ยวเจ็ดสองไม่ขึ้น
อันนี้ให้สี่ใบนะครับ แล้วตัวนี้ให้สี่ใบมา
บัตเตอร์จาวลิน
อ่าตัวเก่งตัวนี้ตัวเก่ง
ผมนึกนึกถึงสมัยก่อนเลย
เก่งไหม
ใช้ยาวๆตัวเนี้ย
มันมันจะมันจะเหมือน
อ่าว่ามา
เมื่อลงสนามถ้าคุณมี
เมื่อโรงเรียนนะ
rear guard อ่า เมื่อถ้าคุณมี rear guard เกรดหนึ่งหรือต่ำกว่าไปอยู่ในสนาม counter blast หนึ่งจั่วการ์ดหนึ่งใบ แล้วก็ตัวนี้ power บวกสามพัน
โอ้ยเก่งโอ้เก่งเมื่อเป็นมันเป็นเลียใช่ไหม
อ่าต้องมาลง rear เท่านั้น
โอ้โจการ์ดมาอีกแล้วชาโด
มันดีตรงที่แบบว่าถ้ามันมือมีให้มันอะลงมันปุ๊บอ่ามีเห็นใบอื่นคาราบัสอ้าวได้จวยอะอ่า
อ่า คือจะไม่เหมือนรอยัลรอยัลจะต้อง
อ่า
ต้องต้องต้องมีการในมือสองใบอ่า
ต้องมีเพื่อนลงมา
ประมาณนั้น
ประมาณนั้น
พีจีโอ้โห ธรรมดา
PG นะครับ เราก็ไปรอดอ PG
ก็จะออกเดือนหน้าครับ G เอ้ย VCP ศูนย์สอง
CP ออกเดือนหน้าใช่ ส่วนส่วนเป็น VBT เนี่ยจะจากนั้นอีกประมาณหนึ่งเดือนนะครับ
ประมาณ
หลังจาก CP ออก
อันนี้เก่งอยู่เหมือนกันเกิดช่อง
เอาอีกแล้ว
rear guard soul blast แล้วก็
อะ
rest unit นี้อ่านก่อนบวกมือ
แม่ ไอเอามีเหรอ skill ไอ้เอ้ยพี่มองไม่เห็นกี่โทษที
อ่า soul blast และ rest unit นี้และ unit ของคุณหนึ่งใบได้รับหนึ่งหมื่น
อ่าถือว่าคุ้มนะ เพราะว่า boost ตัว
อื ม
boost มันแค่หกพัน
เออ แล้วหลังจากเนี้ย มันจะมีของผู้ว่าเอาไว้กินกินได้ก็เลยก็อันนี้
ถ้า rest มันจะลงหมื่น กิน rest ก่อนแล้วก็กิน
rest แล้วก็กิน เออ
อืม
ใช้เสร็จกิน
อ่า ตัวเริ่มว่าไงเหมือนเดิม
เหมือนเดิม ride ทับโจหนึ่ง
อ่าใครจะเล่นวีก็ต้องใช้ใช้ตัวนี้เป็นตัวเริ่มนะครับ
ride จั่ว ต้องมีตัวเริ่มนะครับ
ก็ไม่มีตัวอื่นแล้ว
ส่วน trigger ก็ไม่มี skill เลย มีอะไรบ้างแฟรงค์
เขาให้เป็นคีแปดดอสี่ฮิวสี่เพราะว่า deck นี้เป็น front นะครับคีแปดอาคีคีดอฮิว
ครับ ว่าไงครับ
มาไม่ได้เรียก
ดอ ดอตัวนี้ไม่ใช่
ดอพีจี
ไม่ใช่ PG นะ
อ่า เป็นดอนกกฮูก
เป็นดอธรรมดา ดอ PG จะไปอยู่ในตัวเสริมนะครับ
ใช่
แม่ชอบจริง ๆ เลยเวลา เวลารีวิว TD เนี่ยไว้ไม่แสบคอชอบมาก
เออ
เอานะครับ VTD 0 3ไอ้04 นะครับ
แฮ่
ใต้ลิงก์พี่นะครับโอ้ไม่เอาอีกแล้ว พูดผิดเลยเลย ใต้คลิปพี่นะครับ จะมีลิงก์ร้านพี่นะครับ
แต่ลิงก์นี้มีคลิป
ทั้ง Shopee ทั้ง Lazada และเพจมาพูดคุยกัน
ใต้ลิงก์มีคลิป
เออแต่ลิงก์มีคลิป
ไปแล้วครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ